สวัสดี ทุกคนด้วยนะ
And the West is free again.
วันนี้อยู่เกม Far Cry ภาคที่หกใน part ที่ สิบสาม แล้ว เราอยู่ในช่วงของติ๊งต้องเกมเมอร์นะวันนี้ โอเค part นี้เราก็ไปทำตัวแบบว่าบ้าๆบอๆดีกว่านะ ทุกๆหนึ่ง part เอ่อประมาณสอง part แล้วก็อีกหนึ่ง part ก็จะหาอะไรทำว่าไงดีเจมีอะไรทำไหม
What do you got? Word is the artist Xenia Zayas wants to meet
ผมจะทำ quest เอ่อ ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักแบบว่าเป็น quest แบบบ้าๆบอๆแล้วกันนะ
you. You are
ขอบใจที่ quest อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยโว้ย quest อะไรอ่ะ ผมอยากได้ปืนนี้แบบว่าเป็นมันเออมันนี้วะ ขอดูแป๊บนึง เอ่อ นี่ มันต้องหาจากการล่าสมบัติเหรอ ส่งต่อคบเพลิงในยอดเขาโพมิส เฮ้ย โพมิสเหรอ ที่ไหนวะพวกยอดเขาโพมิส ปึ๊บปึ๊บ โพมิส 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 โพมิสนี่ไง เดี๋ยวแล้ว โอ้โหโคตรไกลเลย warp แม่งเลย เอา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 เฮ้ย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  ผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมไม่เกี่ยว แต่อันนี้ผมเกี่ยวแน่ เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อืม ไม่ใช่ปวดหรอกตายอย่างเงี้ย หมั่นไส้จริงเลยสักที แป๊บเดียว เตียวแตกไปก็เถอะนะ แต่ช่างแม่ง คนมันเยอะไม่ใช่หรอก กลัวด้วย กลัวตาย มันมันพากันก่อนนะกันก่อนโดนโดนยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้ว อันนี้เป็นโรงงานแล้วคุณลืมเลยว่าเป็นโรงงานอะไร มันเป็นโรงงานกาแฟซานโตโกโต้ โอ้โห ชื่อโคตรยาวเลย ตั้งชื่อกาแฟ อะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่า ไม่ไม่พูดไม่พูดไม่พูด แต่งปืน ผมอยากได้ sniper ที่มันดีๆ ที่มันไม่ใช่ปืนเปรตเนี่ย อันนี้ เอ้าผมเป็นดีระเบิดเยอะเลยนี่หว่า โอ้โห คูณสอง ฮะ คูณแปด น่าสน แล้วก็กระสุนก็เป็นกระสุนไอ้นี่ไป เอ่อลำกล้องลำกล้อง เก็บเสียง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นไอ้นี่นี่หว่า สูตรเล็งสะท้อนแบบเอียง แบบต้องแบบว่าต้องเอียงตัว เอียง เอียง เอียงหัว แม่งพูดติดขัดทุกที โอเคมา แต่งปืนนี้ซะหน่อย มา ปืนระเบิด แค่นี้ก็ขั้นเทพแล้ว เปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนพก หรือว่าปืนไฟดี อันนี้แต่นี้ damage แรงสุดว่ะ ไป ไม่มีกล่องนี้นี่ว่า เพิ่งเห็น โอ้ เพียบเลย เก็บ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  นักโดมาแล้ว โดโดโด ไป อีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ไกลจัง ผมอะรู้จักไหมทุกคน ดอมออร์แกนิกโทเมโต้ คิดได้ไงก็ไม่รู้ แต่ไอเนี่ยชนได้ เพราะว่าไม่มีไม่มีปัญหา อือ เรียกว่าไส้ แปดร้อยเมตร ข้างหน้า ไม่ค่อยใกล้ ไม่ค่อยไกลที่ไม่ไกล นี่นะว้ามา ถ้าแบบว่าจะขับมาก็ เอา โอ้ย ชนต้นกล้วยตายจะเลยนะแดนนี่
Look out below!
ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกสองร้อยเมตรข้างหน้า ใกล้ๆ แค่ปืนกระบอกเดียวแม่งใช้เวลาขนาดนี้เหรอวะเนี่ย เฮ้ย
Okay, I'm at the next picture. Let me guess.
สวย
Guerrillas are like sharks?
อุ้ย
Deadly predators with knives as sharp as teeth.
ใจหมดว่าเสือ
Actually, that rock just looked like a shark.
Who's the one dangling underneath it?
That's Lucky Mama. We never knew when the Soldado would find our camp, so we had to secure fast ways up and even faster ways down.
โอ้ย
Lucky always volunteered to be the first to test the lines.
เออเออเออ
Brave.
I hear you're brave too.
เออเอ อเออ เออเออ
Clara told me about you. You know, I
ใกล้ถึง แล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
And you
โอเค ขอดูใหม่ว่ามันต้องการอะไรเพื่อต้องการปืนลูกซองแค่อันเดียว มา มันต้องการอะไรบ้าง จบภารกิจล่าสมบัติส่งต่อคบเพลิง ล่าสมบัติส่ง ต่อคบเพลิงนะ
still became a legend.
<laughs> Many guerrillas are orphans, baby Tigre.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
But it's not our parents who define us, it's our actions.
It's like therapy. El Tigre, I'm at the statue.
เอ้าก็ยอดเขา
Lobo, a revolutionary, a warrior, and a dear friend. Killed in combat when we stormed Esperanza in sixty-seven.
อันนี้อะไรอ่ะ จุด
Yesterday was the anniversary of his death.
อ้าว มันบ้านเหรอ ผมคิดว่า ไม่ใช่บ้านนะเนี่ย
That explains the hangover.
Every year I drink two bottles
นี่อะไรเอ่ย
of rum. One for me and one for Lobo.
And never lived to see a free Yara. To be honest,
นี่อะไรเนี่ย
neither did I.
This is the last piece.
Felicidades! You're at the top of the world!
โอ้โหฝนตกขนาดไหนก็ยังเล่นอีกจะ เดิน
Down here, you're missing all the fun, baby tigre!
เอ้า cutscene เฉยอะไรวะ
Huh? Oh.
โอเค
El Tigre!
เอลติเกร
Hola, Danny!
โอราเดนี่
What the hell?
You're trapped. Death is staring you in the face. What do you do? <laughs> I've been kicking the cojones a thousand times.
โอ้
I haven't felt them since seventy-two.
Never do that again.
What? Mi casa es tu casa, baby tigre. Come on. Meet the family.
แปลว่ามันชิแบบว่า มันจริงด้วย
Lucky, my nose is broke again.
ลักกี้จมูกฉันหักอีก แล้ว
Oh, not your fucking mother.
<laughs>
There are people out there who are actually hurting.
I am suffering. Ay, easy, ma.
Herpes doesn't count.
Meet Lorenzo Canseco, poet of the legends.
Well, I sense the hot blood of a fighter.
เฮ้ยโคตรเท่ว่ะ
And of course, you know Lucky Mama,
โรเลนโซ
art of the legends.
It's not broke.
Really? I thought it'd go crazy. Verdad!
Another patient.
Oh!
Looks like La Moral to me. I'm Dani Rojas from Libertad.
The new fist of the revolution.
No, Clara sent me.
เวรกรรม ผมกำมือไม่ ได้
Libertad needs the legends on our side, heroes to believe in.
กาวแล้วจักรจี
To fight another Castillo? He's exactly what Yara deserves. Buena suerte.
Sorry.
One revolution is enough.
Looks like Clara was wrong.
Have faith, Danny. They just need to get to know you. Come see me when you get settled. My baby tigre.
เป็นผมก็เจ็บอะผมอาจจะไม่ได้พูดคำที่มันแปะที่มันแบบว่าแปลอยู่ข้างล่างนะเพราะว่าขี้เกียจ
Clara, I've met the legends. El Tigre is the only one on board from Libertad.
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละผมจะไปหา quest
Whatever you have to and get them to join this fight. People need heroes to believe in.
I just...
อ่าฮะอืม
Don't they still want to be heroes?
ล่าสมบัติอยู่ใกล้ๆขอไปสักไปดีกว่าตอนนี้มีอะไรที่มันน่าทำผมผมก็ทำนะอะไรที่ไม่ไม่น่าทำผมก็ไม่ทำแม่ง ว้าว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  ว้าย แม่งเกือบไหลตกแล้วไม่น่าเลย อย่าอะไรอ่ะ อ่าน พลายกระซิบได้บอกฉันเซอร์จิโอ ฉันขอโทษฉันอยู่บนเขากับพวกเลเจนด์ไม่ได้จริงๆหน้าเด็กของฉัน ผูกอยู่กับครอบครัวถ้าครอบครัวจะไปฉันก็ต้องไป ฉันรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมดสำหรับ ลาโมโลอะไรลาโมโลมาเท่าที่ทำได้แล้ว หากจะเก็บมันมาคุณต้องให้ อาหาร ดามิโล แล้วตามมันบินตามมันบินไป ผมอ่านผิดหรือเปล่าผมตกไทยไงวะ ฉันเคยฉันเคยบอกแล้วบอกแล้วว่านกกระทุงมัน มัน น้ำหนักไม่ไหวเองไหวเอ้ย
I hope you made it, Yadira.
What the fuck
Let's see where your Danilo leads me.
เนี่ยเหรอรูปปั้นนี่รูปปั้นหรือเปล่าวะ ให้อาหาร ผมไม่ทำหรอก quest อะไรเนี่ยมันปัญญาอ่อน แล้ว quest นั่นอยู่ไหนอะผมอยากทำมากเลยอะ มันทำยังไงอะ ผมไม่ get อะ มันจบภารกิจส่งต่อคบเพลิง ส่งต่อคบเพลิงส่งไปไหนวะไม่เข้าใจอะ เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาข้อมูลสักแป๊บหนึ่ง ทุกคนผมเจอแล้วหาข้อมูลมาแป๊บเดียวเอง
Sorry I couldn't be more.
เอ่อ เครื่องบินไปหรืออะไรดีบินไปดีกว่าเร็วกว่าเยอะ เอานี้ไปแล้วกันผมปัญหาที่จอดมันจอดไม่ได้ อ่า เอา ไม่เห็น ที่นี่คงจะไม่มีอะไรยิงตกนะ ไม่มีหรอก ตรงนี้หรือเปล่า โอ้จอดจอดจอดโอเคตั้งไงส่งต่อคบเพลิงเจอแล้ว
What are you hiding at home, Senor Party Planner? Hopefully something that goes boom.
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ อือ อือ
Looks like I should track these power lines to their source.
เฮ้ยข้างในนี้แปลว่าต้องเข้าได้ดิเข้ายังไงอ่ะโอ้นี่หรือเปล่า ปึ๊บน่าจะเข้าได้แล้วมั้ง ล็อกอยู่ แล้วจะเข้ายังไงอ่ะ ถ้าฉันเจอสวิตช์ทั้งสามอ๋อสามสวิตช์อ้าวเนี่ย ถูกปิดเปิดดิก็เปิดสิ ทำไมตรงนี้ยิงได้อ่ะ มันยิงเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าผมเห็นทางมันมีตรงนี้ด้วย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ เข้าทางนี้ แล้วออกทางไหน ฮะ <laughs> แล้วกูจะออกยังไง อ๋อ เนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เอาล็อกอยู่ ไหนอ่ะ เปิดไม่เห็นได้เลย อ๋อ ผมลืม <laughs> เฮ้ย โง่ตั้งนาน โอ้ แม่ง พูดมากน่ารำคาญ นะ เก็บเลย ปึ๊บ วู้ภารกิจสำเร็จ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้ย ได้แล้ว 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 โอ้ ไม่มีกระสุนว่ะ แต่ก็ได้ปืนมาแล้วอ่ะ โคตรเท่ กระสุนแม่งไม่เหลือเลย เออ แต่งปืนไหนไหนก็ได้ปืนแล้ว แต่งแม่งเลยแล้วกัน ฮึบ แต่ง ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เฮ้ย โอเค มันนี่กระสุนหลายแบบว่ะ เออ ใส่มอด มอดอะไรอะ ยาว ใส่กระสุนเลือกใส่กระสุนได้เร็วขึ้น อุ้ย สี สีหาสี เอ้ย สี สีเงิน โคตรสวย สโคปเหรอ เอาไปทำอะไรวะ แค่นี้ก็พอแล้วจริงอะ โอ้ย ไม่มี แต่เราก็ได้แล้วทุกคน นี่อย่างเท่ เอ้ย เป็นปืนลูกซองรัวด้วยเว้ย เออ ชอบชอบชอบ อ่ะทุกคน ใครชอบ part นี้บ้างนะครับ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อทุกคนได้ติดได้รอคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าผมลงจันทร์พุธศุกร์ในช่วงเวลาสี่โมงตรงเป๊ะๆ